ความจริงหลุดออกจากปากตอบแล้วใครเป็นคนจีบก่อน หลังจากที่แต้วณฐพรพาแฟนๆไปบุกกองละครเพื่อลองวิกผมที่จะใส่ถ่ายทำเสร็จแล้ว เลยมีช่วงเวลาว่างๆพาแฟนๆของสาวแต้วไปเที่ยวคาเฟ่ที่พัทยา ซึ่งหวานใจไฮโซณัยประไนเป็นทีมงานของร้านนี้อีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่พูดคุยแนะนำร้านกัน แฟนๆก็เห็นว่านางเอกสาวมีความเขินไม่น้อยที่ต้องมานั่งทำรายการคู่กับหวานใจของตัวเอง แต่พอสภาพฟ้าฝนไม่เป็นใจทำให้แต้วณฐพรออกไปถ่ายรูปวิวพระอาทิตย์ตกดินของที่ร้านไม่ได้ เลยมานั่งเล่นเกมถามเร็วตอบเร็วกับหวานใจ เพื่อจะได้ให้เห็นว่าทั้งคู่นั้นใจตรงกันมากแค่ไหน ซึ่งแต่ละคำถามก็ทำให้ได้เห็นว่าแต้วและไฮโซณัยนั้นใจตรงกันสุดๆ อย่างเช่นคำถามที่ว่าคุยโทรศัพท์หรือว่าแชท สาวแต้วตอบทันทีว่าคุยโทรศัพท์ เหตุผลเพราะมันได้ feeling ได้น้ำเสียงมากกว่า แต่ถ้าจะให้ดีเป็นแบบ FaceTime ดีกว่าจะได้เห็นหน้าด้วย และมาถึงคำถามที่หลายๆคนอยากรู้คำตอบ ซึ่งถามว่าเป็นคนจีบหรือเป็นคนถูกจีบ งานนี้ไฮโซณัยรีบบอกทันทีว่าต้องบอกว่าเป็นคนจีบครับ ซึ่งแต้วณฐพรถึงกับเขินสุดๆ ก่อนจะตอบว่าเป็นคนจีบก็ได้ ก่อนจะบอกให้ทีมงานเร่งแอร์ในร้านเพิ่มให้ และปิดการเล่นเกมไปแบบเขินๆ ถึงกับพูดผิดๆถูกๆ ตอนที่ปิดรายการของตัวเองอีกด้วย